การนิเทศติดตามความพร้อมเปิดภาคเรียนที่หนึ่งปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ตามนโยบายของผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา มัธยมศึกษาเขต ยี่สิบเก้า ท่านพัฒศาสตร์มาสกุล ได้มอบหมายให้ศึกษานิเทศประจำสหวิทยาเขต ได้ออกนิเทศติดตามโรงเรียนในสหวิทยาเขตวาริน หก ประเด็นการนิเทศดังนี้ ประเด็นที่หนึ่ง การจัดการเรียนการสอนในสถานการณ์โรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า โรงเรียนทุกโรงเรียนได้จัดตั้ง หนึ่งจุดหนึ่ง ศูนย์เฉพาะกิจในการจัดการศึกษาทางไกล ในสถานการณ์โรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า หนึ่งจุดสอง โครงสร้างการบริหารงานศูนย์เฉพาะกิจในการจัดการศึกษาทางไกล หนึ่งจุดสาม คำสั่งคณะทำงานศูนย์เฉพาะกิจในการจัดการศึกษาทางไกล หนึ่งจุดสี่ แผนการขับเคลื่อน การจัดการเรียนการสอนในสถานการณ์โรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า หนึ่งจุดหก มาตรการป้องกันโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า หนึ่ง มีการคัดกรอง สอง สวมหน้ากาก สาม ล้างมือ สี่ เว้นระยะห่าง ห้า ทำความสะอาด หก ลดความแออัด ประเด็นที่สอง การขับเคลื่อนดำเนินงานตามนโยบายของสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา มัธยมศึกษาเขต ยี่สิบเก้า สองจุดหนึ่ง ป้ายหลักการทรงงานในหลวงรัชกาลที่เก้า สองจุดสอง ป้ายพระบรมราโชบายด้านการศึกษาในหลวงรัชกาลที่สิบ สองจุดสาม ป้ายหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง สองจุดสี่ ป้ายจุดเน้นตามนโยบาย สี่ ดี สี่ ใหม่ ของผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา มัธยมศึกษาเขต ยี่สิบเก้า ท่านพัฒศาสตร์มาสกุล สองจุดห้า ป้ายวิสัยทัศน์ของโรงเรียนทุกโรงเรียน ซึ่งจะต้องนำไปสู่การปฏิบัติ ประเด็นที่สาม การดำเนินงานตามมาตรฐานสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา และตามตัวชี้วัดการประเมินส่วนราชการ ตามมาตรการปรับปรุงประสิทธิภาพในการปฏิบัติราชการ เค อาร์ เอส และตามตัวชี้วัดตามแผนปฏิบัติราชการประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ประเด็นที่สี่ การดำเนินงานการประเมินนักเรียนร่วมกับนานาชาติ พิซซ่า สี่จุดหนึ่ง ครูผู้สอนสามกลุ่มสาระการเรียนรู้ประกอบด้วย วิทยาศาสตร์ คณิตศาสตร์ ภาษาไทย เข้าใช้งานระบบข้อสอบออนไลน์ พิซซ่า สี่จุดสอง นักเรียนกลุ่มเป้าหมาย มสอง มสาม มสี่ ที่เกิดวันที่หนึ่ง เมษายน สองพันห้าร้อยสี่สิบแปด ถึง สามสิบ พฤษภาคม สองพันห้าร้อยสี่สิบเก้า เข้าใช้งานระบบข้อสอบออนไลน์ พิซซ่า ประเด็นที่ ห้า ความพร้อมของอาคารสถานที่และสภาพแวดล้อม โรงเรียนได้ดำเนินการจัดสภาพแวดล้อมห้องเรียนให้เอื้อต่อการจัดกิจกรรมการเรียนการสอน กระผมนายอภิชาติทองแจ่ม ผู้อำนวยการโรงเรียนวิจิตราพิทยา ประธานสหวิทยาเขตวาริน ในนามผู้บริหาร ครู บุคลากร นักเรียน ขอขอบพระคุณ ผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษาเขต ยี่สิบเก้า ท่านพัฒศาสตร์มาสกุล ที่ได้มอบหมายให้ดรจามรี เชื้อชัย ศึกษานิเทศประจำสหวิทยาเขตวาริน มานิเทศ ติดตามและให้กำลังใจในการเตรียมความพร้อม การเปิดภาคเรียนที่หนึ่ง ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ในครั้งนี้ ขอขอบพระคุณครับ